เพราะตราบใดเรายังไม่ถึงพระรัตนตรัย ภายในตัวของเรา ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมาน อึดอัดคับแคบ เซ็งเครียดเบื่อกลุ้ม โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจลำพิไลลำพัน มีความทุกข์ทรมานวนเวียนกันอยู่ในจิตในใจ บางครั้งก็มาก บางครั้งก็น้อย จนกระทั่งเราจะต้องหาบางสิ่งบางอย่าง เอามาไว้สำหรับพอให้มันเพลิดเพลิน จะได้ผ่อนคลายจากความทุกข์ทรมาน แต่ความเพลิดเพลินในทางโลกนั้น ที่เราจะนำมาทดแทนเพื่อเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนบรรยากาศนั้น มันก็เป็นของชั่วคราว ไม่จริงจังอะไร ยังไม่ใช่เป็นการดับทุกข์ แต่ว่าเป็นการกลบทุกข์ กลบเกลื่อนทุกข์กันไป ชั่วครั้งชั่วคราวกันเบี่ยงเบนกันไปแค่นั้น เราจะพ้นความทุกข์ทรมานในชีวิตประจำวันได้ และก็เข้าถึงความสุขที่แท้จริงนั้น เราต้องเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว